สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพร้อมๆกับคำถามที่มีเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาว่าเรื่องการใช้ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางหลวง ตกลงเป็นอย่างไรและจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่ วันนี้เรามีรายละเอียดมาฝากนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
เริ่มแล้ววันนี้นะคะ 1 เมษายน 2564 สำหรับการเพิ่มอัตราความเร็วของรถยนต์ จากความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นความเร็วไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากประกาศกฎกระทรวงกำหนดอัตราความเร็วฉบับใหม่ในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมาค่ะ โดยเส้นทางแรกที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการใช้ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือทางหลวงหมายเลข 32 หรือถนนสายเอเชีย ช่วงหมวดทางหลวงบางปะอิน ถึงทางต่างระดับอ่างทอง ระหว่างกิโลเมตรที่ 4+100 ถึงกิโลเมตรที่ 50 ทั้งขาเข้าและขาออก ระยะทาง 45.9 กิโลเมตรค่ะซึ่งเส้นทางดังกล่าวเป็นถนนที่ได้มาตรฐานตามที่กฎกระทรวงกำหนด คือมีช่องจราจรตั้งแต่ 4 ช่องขึ้นไป ไม่มีจุดกลับรถระดับราบ มีเกาะกลางถนนแบบกำแพงกั้น และมีความปลอดภัยด้านวิศวกรรมสูง สำหรับการใช้ความเร็วแบ่งเป็น 3 ระดับ คือช่องซ้ายสุดไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่องกลางไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และช่องขวาไม่ต่ำกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้ยังมีแผนจะประกาศใช้สายทางในระยะที่ 2 ภายในเดือนสิงหาคม 2564 นี้ ซึ่งจะครอบคลุมเส้นทางทั้งในภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ ระยะทางประมาณ 260 กิโลเมตรค่ะ เช่นทางหลวงหมายเลข 32 ช่วงอ่างทองสิงห์บุรี ทางหลวงหมายเลข 1 ช่วงหางน้ำหนองแขมนครสวรรค์ ทางหลวงหมายเลข 2 ตอนบ่อทองมจบก และทางหลวงหมายเลข 4 ช่วงเขาวังสะพระเป็นต้นค่ะ และจะดำเนินการต่อเนื่องเพิ่มเติมบนทางหลวงสายหลัก เช่นทางหลวงหมายเลข 1 ถนนพหลโยธิน ทางหลวงหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพ ทางหลวงหมายเลข 24 สีคิ้วอุบลราชธานี ทางหลวงหมายเลข 340 บางบัวทองสุพรรณบุรี และทางหลวงหมายเลข 44 กระบี่ขนอม รวมประมาณ 1,760 กิโลเมตร ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคม 2564 เป็นต้นไปค่ะ สำหรับทางหลวงที่ได้คัดเลือกให้เป็นเส้นทางนำร่องจะเป็นเส้นทางที่ติดตั้งอุปกรณ์และเครื่องหมายจราจรต่างๆในเส้นทางที่กำหนดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้เส้นทาง เช่นติดตั้งสัญลักษณ์กำหนดความเร็วบนพื้นถนน รวมทั้งติดตั้งกล้องวงจรปิดและอุปกรณ์ตรวจจับความเร็วค่ะ ในส่วนของการกำหนดอัตราความเร็วรถเป็น 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนสายเอเชียนั้น จะช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัด และปัญหาอุบัติเหตุที่มักจะเกิดจากการชนท้าย หรือการเปลี่ยนช่องจราจร อันเนื่องมาจากการใช้ความเร็วที่แตกต่างปะปนกันไป ไม่เป็นระเบียบ อีกทั้งยังทำให้ถนนสายเอเชียในอนาคต จะไม่มีจุดกลับรถระดับราบ ส่งผลให้ผู้ใช้รถใช้ถนน เดินทางได้อย่างรวดเร็ว สะดวกและปลอดภัยตลอดเส้นทางค่ะ
วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า ดิฉันกนิกาปทุมชาติและทีมงานของเราทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ